สิไปไส
เอา สิไปเบิ่งรถ สิไปเอาผ้าออกจากรถน่ะ มันฝนสิตก
แม่นบ่
เป็นหยังล่ะ
เบิ่ง สินำไปเบิ่งว่าสิไปไสค่ะ
ว้าว
สิไปไสเบิ่ง
มาแอบเบิ่งดุย คันเฮาบ่แอบเบิ่งนี่ คันเฮาบ่นี่ ย้านลอยไปข้างนอกอยู่ เบิ่งดุย เบิ่งดุย เบิ่ง เบิ่ง วนอีหยังเป็นห่วง ทำท่าว่าเป็นห่วงรถอีแท้ สิขับลอยออกไปข้างนอก ตากรนี่ เดี๋ยว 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 เบิ่งดุย เบิ่งดุย จอบเบิ่งดุย เห็นบ่ เห็นข่อยบ่เจ้า ข่อยจอบเบิ่งเจ้าอยู่เด้อ เจ้าสิเฮ็ดอีหยังอะ เดี๋ยวเจอแท้ บ่ไป กลับมาแล้ว กลับมาแล้ว อย่าปาก อย่าปาก
ถ้าข่อยบ่ออกมานำนี่ ข่อยคิดว่าเจ้าบ่อยู่ เจ้าต้องขับรถไปแท้ ไว้ใจได้อยู่
บ่มีหยังไว้ใจแล้วเนาะ